อ่าโอเคนะครับ เริ่มแล้วนะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับครูตาลขอสวัสดีเด็กๆเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่าวันนี้นะครับครูตาลจะมาสอนในรายวิชาสุขศึกษานะครับ คนที่เข้ามานะครับ แล้วก็คนที่เพิ่งเข้ามานะครับ หยิบหนังสือสุขศึกษาขึ้นมาเปิดเลยนะครับ เปิดหนังสือไปที่หน้า เก้าสิบเจ็ด นะครับ หน้า เก้าสิบเจ็ด นะ เปิดหนังสือไปที่หน้า เก้าสิบเจ็ด นะครับ อ่าซึ่งคาบที่แล้วนะครับครูครูตาลไม่ได้ทำเราไม่ได้เรียนกันผ่านซูมเนาะเพราะว่าติดธุระนะครับ แต่ครูตาลทำคลิปวิดีโอการสอนนะครับครูตาลขึ้นในหน่วยที่แปดใช่ไหมนักเรียนหน่วยที่แปดการเสริมสร้างสุขภาพที่ดีนะครับ การเสริมสร้างสุขภาพที่ดีครูตาลจะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นใน เรื่องใหม่นะ ในคาบที่แล้วนะครับครูตาล สอนในลักษณะการมีสุขภาพที่ดีนะครับ มีกี่ข้อจำได้ไหมใครได้เปิดดูบ้างนะครับ มีอยู่สี่ข้อนะครับ ลักษณะของการมีสุขภาพที่ดีก็คือหนึ่งนะครับ ร่างกายแข็งแรงใช่ไหม ในคาบที่แล้วนะครับ ที่สอนอยู่ในคลิปนะครับ ร่างกายแข็งแรง สองจิตใจร่าเริงแจ่มใสนะครับสามมีสุขมีความสุขนะครับ อันนี้คือลักษณะของคนที่มีสุขภาพที่ดีนะครับ มีความสุข สี่มีความปลอดภัยนะครับสี่มีความปลอดภัยนะครับ อ่า อันนี้คือทบทวนให้ฟังนะครับในคาบที่แล้วเนาะอ่าส่วนวันนี้นะครับ ครูตาลจะมาขึ้นใน เรื่องการปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ การปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพที่ดี คุณ
คุณครูตาลคะแค่นี้ไหมคะ
ครับ อ่าไปเลยนะครับ อ่าให้เด็กเปิดไปที่หน้า เก้าสิบเจ็ด เนาะอ่าตัวหนังสือสีฟ้านะครับ ในหนังสือนะครับ ส่วนในหน้าจอของเด็กๆนะครับ จะเป็นตัวสีเหลืองนะครับ ก็คือสองการปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ อ่ามันจะมีอยู่กี่ข้อ มีกี่ข้อครับ การปฏิบัติตนของเรามีอยู่
สี่ข้อค่ะ
สี่ข้อนะครับสี่ข้อนะ
หนังสือ
หนึ่งนะครับ สุขภาพร่างกายนะครับ เรื่องสุขภาพร่างกายใช่ไหม อ่า
เปิดไป
การปฏิบัติตนด้านสุขภาพร่างกายก็คือผู้ที่มีสุขภาพดีต้องมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ
หน้าที่เท่าไหร่คะ
สมบูรณ์แข็งแรง ซึ่งปฏิบัติได้ดังนี้นะครับ หนึ่งนะครับ รับประทานอะไรเราต้องปัจจัยหลักเลยก็คือหนึ่งรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับและดื่มน้ำนะครับและดื่มน้ำอย่างน้อยแปดนะหกถึงแปดแก้วนะครับเห็นไหม นะครับ ห้าหมู่ รับประทานอาหารห้าหมู่มีหมู่อะไรบ้าง หนึ่ง
คุณครูตาลคะ
หนึ่งอะไร
เปิดไปหน้าเท่าไหร่คะ
อะไรนะครับ
ผักผลไม้ค่ะ
ฮะ
ที่หน้าเท่าไหร่คะ
หน้า เก้าสิบเจ็ดครับเปิดหนังสือหน้าเก้าสิบเจ็ดนะอ่า ด้านการรับประทานอาหารครบห้าหมู่นะครับคนเรานะครับจะต้องได้ได้รับอาหารอาหารในครบห้าหมู่ก็คือหนึ่ง
ผลไม้ค่ะผลไม้
คาร์โบไฮเดรตนะครับ คาร์โบไฮเดรตสองโปรตีนสามไขมันสี่เกลือแร่ห้าวิตามินนะครับคาร์โบไฮเดรตได้จากอะไร ได้จากแป้งนะครับข้าวนะครับ อ่านะ โปรตีนได้จากอะไร โปรตีนได้จากอะไร
นมค่ะ
ถั่วนมนะครับ อันนี้คือสารอาหารนะไข่นะครับ ไขมันได้จากอะไรไขมันสัตว์ไขมันพืชนะครับอ่าอันนี้ก็คือด้านไขมันเนาะ วิตามิน เกลือแร่ก็คือผักผลไม้นะครับอันนี้คือข้อที่หนึ่ง นะครับของการด้านร่างกายด้านสุขภาพร่างกายเนาะต่อมาข้อที่สอง ออกกำลังกาย หรือเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอนะครับการออกกำลังกายหรือว่าเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเล่นกีฬาเป็นอ่า เน้นที่กีฬา ก็ได้นะครับการออกกำลังกายก็อย่างเช่นอะไรการเดินนะการเดินการขึ้นบันไดการทำกิจวัตรประจำวันนะครับของเราก็คือว่าเป็นการออกกำลังกายได้เหมือนกันเนาะการซักผ้านะครับการล้างจานการกวาดบ้านอย่างนี้ก็เป็นการออกกำลังกายได้เหมือนกันเราต้องมาดัดแปลง เข้ากับชีวิตประจำวันของเราให้ให้ได้นะครับบางคนไม่มีเวลาในการออกกำลังกายไปเล่นไม่มีเวลาในการไปเล่นกีฬาแล้วก็เอากิจวัตรประจำวันของเรามาใช้เป็นการออกกำลังกายได้นะครับ ต่อมา ข้อที่สาม ข้อที่สามของเรื่องสุขภาพร่างกายก็คือ นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอและขับถ่ายให้เป็นเวลาทุกวันเลยนะครับอ่ะแน่นอนนะครับ คนเราต้องนอนอย่างน้อยกี่ชั่วโมง นอนอย่างน้อยกี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมง เห็นไหมนี่เห็นไหม กี่ชั่วโมง
ห้าชั่วโมงค่ะ
ไม่ใช่มีสามนิ้ว
ห้าชั่วโมง
กี่ชั่วโมงมันมองไม่เห็นนิ้วคุณตา
แปดชั่วโมงค่ะหนึ่งชั่วโมงค่ะ
กี่ชั่วโมงครับ แปดชั่วโมงนะครับอ่าอย่างน้อยแปดชั่วโมงนะนอนให้ครบแปดชั่วโมงอันนี้ก็จะเป็นการพักผ่อนอย่างเพียงพอนะครับส่วนการขับถ่ายให้เป็นเวลาทุกวันนะครับอ่าเราควรถ่ายอย่างน้อยวันละหนึ่งครั้งก็คืออ่าคนเราเนาะถ้าทำได้ก็คือต้องขับถ่ายตอนเช้าเนาะนักเรียนเนาะอ่าเราต้องทำกิจวัตรตอนเช้าให้เรียบร้อยขับถ่ายพยายามทำนิสัยกิจวัตรประจำวันของตัวเองนะครับในการขับถ่ายการทำกิจวัตรประจำวันในช่วงเช้าให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือการขับถ่ายให้เป็นเวลาการปฏิบัติตนนะครับต่อมาข้อที่สี่ของข้อที่หนึ่งนะครับก็คืออาบน้ำแปรงฟันให้สะอาดทุกวันตัดเล็บมือเล็บเท้าให้สั้นสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดแล้วก็เหมาะสมกับสภาพอากาศเนาะนะครับการอาบน้ำอาบน้ำอย่างน้อยกี่ครั้งต่อวัน
สวัสดีค่ะครูตาล
ครับครูตาลบันทึกวิดีโออยู่นะให้เด็กๆปิดไมค์นะครับเข้ามาแล้วปิดไมค์นะครับอ่ะคนเราอาบน้ำอย่างน้อยวันละ
สองครั้ง
สองครั้งนะครับแปรงฟันอย่างน้อยวันละวันละกี่ครั้ง
ค่ะ สองครั้ง
อ่าสองครั้งเช้าเย็นนะครับหรือว่ามากกว่าสองได้ไหม
ค่ะ สองครั้งค่ะครูตาล
มากกว่าสองได้ไหม
ได้ สวัสดีค่ะ
ได้ไหมแปรงฟันมากกว่าสองครั้งได้ไหมครับอาบน้ำมากกว่าสองครั้งได้ไหมครับ
ได้ ไม่ค่ะ
อ่าอาบได้นะครับจำอาบได้นะครับไม่ใช่ว่าไม่ได้นะครับอาบได้นะครับอย่างเช่นเราร้อนหรือว่ารู้สึกเหนียวตัวนะครับถ้าเกิดอยู่บ้านเนาะเรารู้สึกว่าเราไม่สบายตัวเราก็สามารถอาบได้นะครับอากาศวันไหนอากาศร้อนๆเราก็อาบได้นะครับอ่าส่วนการแปรงฟันนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องแปรงแค่เช้ากับเย็นก็ได้นะครับเช้าหรือเย็นก็ได้หลังรับประทานอาหารได้ไหมแต่ก่อนเราอยู่อสาม
ได้ ได้
เราอยู่อสามอยู่อนุบาลนะครับ
ได้ค่ะ
ตอนทานข้าวเที่ยงเสร็จนะครับเราคุณครูก็ให้มาอะไร
แปรงฟันค่ะแปรงฟัน
มาให้ให้แปรงฟันใช่ไหมนักเรียนจำได้ไหมเนี่ยให้แปรงฟันนะครับอันนี้ก็คือมากกว่าสามครั้งแล้วปกติเราจะเช้าเย็นจะเพิ่มมาอีกเป็นเที่ยงนะครับหรือว่าเราทานขนมช็อกโกแลตมานะครับเรารู้สึกว่าฟันของเราไม่สะอาดอะไรแล้วไม่สะอาดเราก็สามารถแปรงได้นะครับอ่าโอเคเนาะส่วนการสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดนะครับสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาดเราต้องซักเป็นประจำใช้แล้วก็ต้องใส่แล้วก็ต้องเอามาซักมาผึ่งแดดให้แห้งนะครับไม่ปล่อยไม่สวมใส่เสื้อผ้าที่อับชื้นเนาะแล้วก็ใส่เสื้อผ้าให้มันเหมาะสมกับสภาพอากาศนะครับอากาศหนาวเราก็ใส่เสื้อที่มันมิดชิดใส่เสื้อแขนยาวใส่เสื้อกันหนาวให้เรียบร้อยเนาะสำหรับการปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพที่ดีในเรื่องด้านสุขภาพร่างกายก็มีอยู่ สี่ข้อนะครับต่อมามาดูข้อที่สองด้าน สุขภาพจิตนะครับสุขภาพจิตนะ สองจุดสอง สุขภาพจิตหน้าที่ เด็กๆในหนังสืออยู่ที่หน้า เก้าสิบแปดนะครับอยู่ที่หน้าเก้าสิบแปดนะหนังสือเด็กๆนะแต่ถ้าเกิดใครสะดวกดูที่หน้าจอโทรศัพท์ก็ดูได้เลยนะครับ อ่า สองจุดสอง สุขภาพจิตนะครับผู้ที่มีสุขภาพดีต้องมีจิตใจแจ่มใส ซึ่งปฏิบัติได้อย่างนี้หนึ่ง นะครับดูหนึ่ง ทำกิจกรรมและพักผ่อนร่วมกับครอบครัวเป็นประจำนะครับอ่าอันนี้ด้านสุขภาพจิตเนาะอ่าเราก็ต้องหาเวลาหรือว่าหากิจกรรมในการทำร่วมกับครอบครัวนะครับอย่างเช่นทานข้าวนะครับทานข้าวร่วมกันนะอ่าไปเที่ยวร่วมกันนะครับอยู่กับคุณตาคุณยายก็ชวนคุณตาคุณยายคุยนะครับคนไหนอยู่เนาะคนไหนอยู่กับคุณตาคุณยายก็ อ่าหาเวลาทานข้าวหาเวลาเล่นทำกิจกรรมกับคุณท่านนะครับกับท่านนะครับชวนคุยบ้างนะครับอันนี้ก็คือด้านสุขภาพจิตเนาะ อ่าอันนี้คือการปฏิบัติของการ ด้านสุขภาพจิตในข้อที่หนึ่งนะครับคือพักผ่อน อ่าทำกิจกรรมและพักผ่อนร่วมกับครอบครัวเป็นประจำเนาะต่อมาข้อที่สอง นะครับทำกิจกรรมที่ตนเองชอบหรือเล่นกับเพื่อนเมื่อมีเวลาว่างนะครับอย่างเช่นอะไรเวลาว่างของเราถ้าเกิดอยู่กับเพื่อนเนาะ เราก็หากิจกรรมเล่นบางคนก็เล่นอะไรวิ่งไล่จับใช่ไหม บางคนก็ชวนเพื่อนไปเล่นกีฬานะครับเล่นฟุตบอลนะผู้หญิงก็เล่นขายของ อ่าเล่นขายของใช่ไหมนะครับจะเล่นไหม นะครับอันนี้ก็คือการทำกิจกรรมที่ตนเองชอบนะครับ นะครับหรือว่าเล่นกับเพื่อนเวลาว่างเนาะต่อมาข้อที่สาม ฝึกควบคุมตนเองไม่ให้โมโหง่ายหรือรู้จักให้อภัยผู้อื่นนะครับเห็นในรูปไหมจำเห็นในรูปไหม เด็กกำลังทำอะไรนะครับ ใส่เสื้อขาวเด็กกำลังนั่งสมาธินะครับ สังเกตไหมที่คุณครูให้เด็กๆนะครับก่อนเรียนหรือว่าก่อนเข้าเรียนนะครับ คุณครูจะให้เด็กๆนั่งสมาธิก่อนใช่ไหมนี่แหละก็คือการฝึกด้านจิตใจนะครับฝึกควบคุมอารมณ์ให้เด็กๆนะครับเด็กๆจะได้มี อ่าการรู้จักใช้อารมณ์การรู้จักให้อภัยนะครับการควบคุมอารมณ์ของตนเองได้นะครับฝึกจากการนั่งสมาธิการฝึกจิตใจของเรานะครับ ต่อมาข้อที่สี่นะครับข้อสุดท้ายของด้านสุขภาพจิตเนาะทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายอารมณ์เช่น ฟังเพลง อ่านนิทาน ดูโทรศัพท์อ่าดูโทรทัศน์ขอโทษขอโทษไม่ใช่ดูโทรศัพท์ดูโทรทัศน์นะครับ ดูโทรทัศน์เมื่อมีปัญหาต้องปรึกษาปรึกษาใคร อ่าเราอยู่กับใครนะครับเราอยู่กับผู้ปกครองเราอยู่กับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่านะครับถ้าเกิดเรามีปัญหาเราก็ต้องปรึกษาท่านนะครับ อ่านี่ก็คือ การทำจิตใจสุขภาพจิตใจนะด้านสุขภาพจิตใจนะครับการปฏิบัติตนเนาะในข้อที่สองมีอยู่สี่ข้อนะครับอ่าวันนี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะเอาสองข้อก่อน เอาสองข้อย่อยก่อนนะครับ ด้าน การปฏิบัติตน เพื่อสุขภาพที่ดีครูตามาสอนวันนี้สองข้อก็คือด้านสุขภาพร่างกายแล้วก็ด้าน สุขภาพจิตนะครับเนาะส่วนคาบหน้าจะมาต่อในด้าน ในข้อที่สามกับข้อที่สี่ก็คือการมีความสุขนะครับแล้วก็ ความปลอดภัยนะครับว่าจะปฏิบัติตนยังไงนะครับ วันนี้นะครับสองข้ออาจทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ การปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพที่ดีด้านสุขภาพร่างกายมีอยู่สี่อย่างนะครับก็คือหนึ่งอะไรสุขภาพที่ดีเราต้องอะไร รับประทานอะไร รับประทานอาหารให้ครบ
รับประทานอาหารให้ครบห้า
ห้า
รับประทาน
หมู่
หมู่
อาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะ
ข้อที่สองข้อที่สองอะไร อะไรครับ ข้อที่สองอะไร ที่เราวิ่งที่เราทำกิจกรรมประจำวันเขาเรียกว่าการออกอะไร การออกกำลังกาย
ออกค่ะ
กายค่ะ
หรือว่าเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอนะครับส่วนข้อที่สามข้อที่สามคืออะไร อะไรนี่
นอนหลับพักผ่อนค่ะ
อ่านอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอนะครับข้อที่สี่ข้อที่สี่อะไร ตักมาอาบสระหัวเขาเรียกว่าอะไร
อาบน้ำ
อาบน้ำแปรงอะไร
อาบ
น้
อ่าอาบน้ำแปรงฟันนะครับ
แปรงฟัน
อ่าข้อที่สองสุขภาพจิตของวันนี้มีข้อปฏิบัติดังนี้มีอยู่สี่อย่างก็คือ มีสี่อย่างก็คือ ทำอะไร
ำการทำกิจกรรมร่วมคนในบ้านค่ะ
อ่าการทำกิจกรรมร่วมกับคนในบ้านการพักผ่อนกับครอบครัวนะครับข้อที่สองข้อที่สองอะไร ที่เล่นขายของเล่นอะไรกับเพื่อนเล่น
การทำกิจกรรมกับเพื่อนค่ะ
เล่นนะครับ อ่ากับตัวเองชอบกับเพื่อนนะครับกิจกรรมกับที่ตัวเองชอบกับเพื่อนข้อที่สี่นะครับอะไรเนี่ย
คือควบคุมอาการตนเองไม่ให้
อ่าฝึกครอบครองตนเองไม่ให้โมโหง่ายรู้จักให้อภัยนะครับการข้อที่ห้าเออไม่ใช่ข้อที่สี่ข้อที่สามเมื่อกี้ข้อที่สามนะต่อมาข้อที่สี่
ง่าย รู้จัก ข้อที่ห้าทำกิจกรรม
ข้อที่สี่ไม่ใช่ข้อที่ห้าข้อที่สี่ ทำกิจกรรมที่ผ่อนคลายอย่างเช่น
ที่ปลอด
อ่านหนังสือนะครับฟังเพลงอ่านหนังสือการ์ตูน
มันคือ
นะครับ อ่านนิทานอย่างนี้ก็ได้นะครับ
พัดค่ะ
ดูโทรทัศน์นะครับ อ่า หรือว่าเมื่อมีปัญหาเราต้องปรึกษาใคร อันดับแรกเราต้องปรึกษาใคร
พ่อแม่ยายปู
ปรึก่ษาพ่อแม่ค่ะ
ตา
อ่าอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ก็ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ใครอยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ปรึกษาคนนั้นนะครับอันนี้คือเนื้อหาของวันนี้เนาะส่วนแบบฝึกหัดแน่นอนนะครับมีแบบฝึกหัดอยู่แล้วเนาะให้เด็กๆเอากระดาษหรือว่าสมุดขึ้นมาพร้อมกับดินสอนะครับเตรียมตัวทำใบงานนะ
ปู่ตาพ่อแม่
ใบงานวันนี้ใบงานที่สองของเทอมที่สองนะครับวิชาสุขศึกษา อ่ะ ดูนะครับใบงานที่สองนะครับหน่วยที่ แปดจุดสอง นะครับการปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพที่ดีนะครับคำชี้แจงอ่าเรามาทำพร้อมกันให้ครูตาลเดี๋ยวครูตาลจะทำให้ให้ดูก่อนนะครับ
ครับแบบผมจะเบิดแล้วครับ
อะไรนะครับ
แบบผมจะเบิดแล้วครับ
อ่าแบตจะหมดแล้วหาสายชาร์จมาชาร์จแล้วแล้ว อ่าคำชี้แจงนะครับนักเรียนร่วมกันแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการปฏิบัติตนเพื่อสุขภาพที่ดีแล้วตอบคำถามดังนี้นะครับข้อที่หนึ่งถ้านักเรียน ถ้านักเรียนต้องการมีความมีสุขภาพที่ดีควรทำอย่างไรนะครับควรทำอย่างไรนะครับคำตอบก็คือ นะครับ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับเหมือนที่เราบอกพูดมาเมื่อกี้เลยนะครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสนั่งสมาธิเป็นประจำมองโลกในแง่ดีป้องกันตนเอง จากอบายมุขและอุบัติเหตุต่างๆมีความเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะครับอันนี้ก็คือการ การมีสุขภาพที่ดีนะครับเราต้องทำแบบนี้เนาะ ต่อมาข้อที่สอง ผู้ที่มีสุขภาพที่ดีเป็นอย่างไร เป็นอย่างไร นะครับ ร่างกายที่แข็งแรงและจิตใจที่ดีสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับ ร่างกายที่ดีแข็งแรงและจิตใจที่ดี มี สามารถอยู่ในสังคมที่มีความสุขนะอันนี้คือคำตอบของข้อที่สองนะครับ ลักษณะของผู้ที่มีสุขภาพที่ดีเนาะต่อมาข้อที่สาม การมีสุขภาพที่ดีมีความเป็นอะไรครับ อาการมีสุขภาพที่ดี มีความสำคัญอย่างไรนะครับการมีสุขภาพที่ดี ความมีความสำคัญอย่างไร หนึ่งอ่าแล้ว การที่มีสุขภาพที่ดีความมีสำคัญหนึ่ง เจ็บป่วยง่ายปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้ดี อ่าไม่เจ็บป่วยนะครับครูตามพิมพ์ตกหล่นนะ ไม่เจ็บป่วยนะครับ แก้ไขแก้ไข การที่มีสุขภาพที่ดีมีความสำคัญอย่างไรหนึ่งไม่เจ็บป่วยง่ายนะครับปฏิบัติกิจกรรมต่างๆได้ดีเนาะและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับอันนี้คือความสำคัญของ การมีสุขภาพที่ดีนี่คือคำตอบของข้อที่สามนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับมีสามข้อเองนะครับในแบบฝึกหัดเนาะ เด็กๆก็ ทำได้เลยนะครับ
ครูตาลขาเขียนคำชี้แจงไหมคะ
เขียนหมดเลยครับจะได้รู้นะครับว่าเป็นงานของอะไรนะครับเขียนคำชี้แจงเขียนใบงานที่สองให้เรียบร้อยเขียนหน่วยที่สองเขียนเรื่องให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับ อย่าที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อตัวเองเนาะ
วิชา คุณครูครับแต่ของผมใกล้จะเบิดแล้วครับ
เพื่อนเพิ่งเข้ามาเนาะ คนไหนไม่เสร็จนะครับครูตาลจะเอาลงในกลุ่มให้นะเราจะส่งให้ครูประจำชั้นเอาลงในกลุ่มให้ สักครู่นะนักเรียนครูตาลออกแป๊บนึง
มัน
อ่าโอเคนะครับจะหมดเวลาแล้วเนาะอ่าวันนี้นะครับเราเรียนไปกี่หัวข้อ สองหัวข้อนะครับ สองหัวข้อเนาะ สองหัวข้อข้อละสี่ข้อย่อยนะครับ หัวข้อแรกคือเรื่อง สุขภาพที่ดีนะครับสองสุขภาพจิตนะครับการปฏิบัติเนาะ อ่าสำหรับวันนี้นะครับครูตาลก็ขอจบการสอนซูมเพียงเท่านี้นะครับอ่าก่อนจากกันนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณค่ะพร้อมกันหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะคุณครูค่ะ
ขอบคุ ณค่ะ
บ๊ายบาย
คุณครูตาล
บ๊ายบาย